ปา ญจาม มาเล เชโน นา โอ โอ ปัตโต สัมโป ติมุตตามัง จตุ สัจจา ปากาเส เอ ติ เอ ธัมมาจากัง ปาวา ตา ยี เอ เอเตนะสัจจวัชเช เอ นะโหนตุเม ใจ ยามังคะลังอี อีอี เอ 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 สาธุสาธุสาธุอาจจะใจโยอาจจะมังกะโลงอันจะ ในวันนี้ก็เป็นวันดีล้ำยิ่งเป็นวัน มิ่งแก้วยอดควันหัวควันเจ้าตั้งหลายอย่าได้กลัวสะดุงสะเด่นอย่าได้แตกฟุ้งสารเส้นนี้ บัดนี้ผู้ข้าเจ้าตั้งหลายหลักก็ได้หยิบใบสีไว้หลายสามสามสี่ห้าจันนะสลับกันละปะดับปะดา ด้วยดอกไม้บุพพังหลายสิ่งหอมมาลดยิ่งเป่าวอนปักแซมซ้อนตามยอดกาบนามีตั้งดอกกุหลาบและดาวเลือง กำเมืองห้องว่าดอกกำปูจูหอมกิ่งกูอยู่เนืองเนืองมีตั้งจำป่าเมืองและ จำป่าแขกใส่ซ่อนแสกสุนาการ ดอกเบญจวรรณและเบญจมาศหลอกลายจาดลายสีมีตั้งดอกจำปีหอมล้อนกุณาดอก ยี่สุ่มดอกกำแอดอกกันกะแต่ดอกจันเก่งสีกใส่ซ้อนกีบบายสี ดอกมณฑาดีกินสวดดอกสวรสจัดสีปังดอกพุบพังลายจัดดอกยี่ห่มสวดกันทามาลีนาคนเฮาเหียกห้อง ในคุ้มในวังห้องว่าดอกซ้อนกิ่งหอมกรบกิ่นกลางคืนสะอาบานางาหอมยืนละบอกกายเน็บเล็มไม้สงสาร ดอกงาสาลิดนาบานควะย่อนหอมรสอ่อนกันทั้งพวกเจ้าวังเตดตอง เขาเหียกห้องว่าดองกาจรแสนใสซ่อนดอกรำเจียกหมู่บ้านเฮาห้องว่าดอกเกียงเมยบุพผามี ลายจาดหอมฟุ้งสารกวนสุนดอกงาปีกุลนะก็คือนาดอกแก้ว ดอกตาเหินการแอวหยาดใหญ่ยองดอกกะสะลองเลี่ยมกีบไทยห้องว่าดอกปีบละหมู่บ้าน นอกหีดห้องว่าดอกขากองประดับใหญ่ยองเลื่อนตีเหลือล้นตีจักพันละนานาเครื่องปูนจาม ลับมิ่งมีหลายสิ่งหลายอันมีตังกล้วยจันกล้วยตีบลูกละบลีบกินหวาน ขนมใส่น้ำตาลใส่น้ำอ้อยอร่อยข้าวต้มห่อใบอ้อยใส่แก่นถั่วดำมา ขนมปังทำแป้งใหม่ข้าวหัวเลี้ยงเม็ดนาไว้ห้องว่าข้าวแตนซ้ำปลายแถมนะก็มียัง เข้าขวบเข้าแขบรถแปลกแปลกสมควรของข้าวหวานบริมวนฮับมิ่งยอดควันตันเจ้า มีหลายสิ่งหลายอันจิ้นป่ามันจิ้นทอดเข้าขาวปอดบริสุทธิ์เหมือนดอกพุทธซ้อน หนังสุกปองกินนาอ่อนนานวลปุลีมวนยากุนปูขาหนุ่มใบบางจัดจีบนาวาง ไว้เสียงมีตั้งหมากเมียงเลียงอะไรใส่ขันอะไรนายองจานยอดนักก็มีจุอัน นะ พร้อมในจานมีน้ำส้มน้ำหวานเรียกน้ำย่อยกินอร่อยยินใจของอันใดนะก็มีอยู่หัน หลายสิ่งเพื่อจักหับเอามิ่งยอดขวัญเจ้าขวัญเจ้าอย่าได้ไปใจสั่นเส้นนี้ ขวัญละท่านเจ้าอย่าได้ไผ่พันแอวเล่นขวัญตันเจ้าอย่าได้ตื่นเต้นหกละเหินขวัญตันเจ้า อย่าได้ไปอยู่ ตีภูเขา และคือ อนธรรม พระขวัญตันเจ้าอย่าได้ไปอยู่ป่าเลิกลำ ตีดานดงดี อันเป็นติอยู่ของเสือมีผีโพงคงจ้างเถื่อนพระควันตันเจ้าบ่มีเปื้อน เจ้าก็จะตกอก ตกใจ จักได้ยินแต่เสียงเลไล จิงหลีด กรีดร้อง เสียงสานา นากอง อยู่ดานดง ไพร เสียงตักกะแตนแมงใหญ่ปุนดีงอมใจโศกต้อง เสียงวุ้ยวอกร้องเสียงกลาง นางานี้ มีตังอสุรีผีปกกะลงปงป่ามันจังสอดลาเตียววืน ยามกลางคืนมืดค่ำเสียงพรึมพรำพรึมพรำปูนกัว พระขวัญตันเจ้าจักสายสันหัวอกแตกลั่นเป็นผุยพง เสียงนกจุกจะลุยาดง และนกกาทือทืด มันจะอ่างห้องอืดอืดคาง นกเก้าตาฟางแมดมืดอยู่ตามลืบดอยดอนมาพี่จร หอนเห่ากองเสียง บางร้อง อยู่ที่ดานดง รี ฝูงชานี โหยโหนย่อนหอยก็กิ่งไม้ย้อยโอดอวยข้าง ขวัญเจ้าเหยอย่าได้ อยู่ป่าและดานาดงเขตกว้าง อันเป็นที่อยู่ของกวางฟานเป็นโขงโคกอง นา เสียงเสือโคงห้อง เยือกเย็นดง ขวัญเจ้าอย่าได้เตียวเววนอย่าได้ไปละเลิงอยู่ยังป่าตรงกว้าง ตามวางเวิงเจิง ผา มีแต่ไม้อ้อไม้แคมยาคาและยา แฝก ลมปัดแสกกวัดไกว หันแต่ปลายใบ ไว้ เนียบน้อม ควันหมอกอ้อมล้อม อยู่ จอย วอย หอเล่งก็หอยต้องตรงเป็นที่มนมอง ใจ พระขวัญเจ้าเฮยอย่าได้หนีไปชมสายอยู่ใต้สมุทรไทย อันเป็นปืนใหญ่ ฟองเป็นใหญ่เป็นเปียว หันแต่น้ำเพียวว่าเพียว ตั้งขอ ฟ้า คลื่นลมกาฟาดฟองเฟือนเงือกงูเลือนตัวตามคืนปุ่นดีตื่นตกงาอกงาตกใจ อโน ไทย ลึกบ่ใจ ตื่นตื่น เสียงกระหึ่มคลื่มคลื่ม อยู่ทิวเหนือทุก วันนั้นและดี เอ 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 บัดนี้ผู้ข้าก็ได้ไปละบำวอนละไปถึงห้อง จุงปากกัน เฮ ระดี ตีกอง แล้ว ก็โห เอาใจ นั้น แลดี เอ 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 เอ